ทำไมศิษย์พี่เทียนจีถึงไม่ลงโทษเทียนสูจือ ปล่อยให้คนชั่วนั่นทำลายสายเลือดเทียนสูจนปั่นป่วนวุ่นวายขนาดนี้
ผู้นำสายเลือดของยอดเขาเทียนสูไม่ใช่คนที่จัดการได้ตามใจชอบ ข้าเชื่อว่าศิษย์พี่เทียนจีคงมีเหตุผลของเขา
หลินเฟิง ทำได้ดีมาก ข้าอยากจะก้าวออกไปแล้วอัดเจ้านั่นให้เละจริงๆ
ถ้าเจ้าก้าวออกไป คนที่จะโดนอัดจนเละคงเป็นเจ้ามากกว่า
ฮ่าฮ่า หลินเฟิง ข้าเคยนึกว่าพรสวรรค์ของเจ้าพอๆกับข้า แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะร้ายกาจกว่าข้าเสียอีก
เอาล่ะ พวกเจ้าทุกคนกลับมาจากแดนลับพร้อมกับผลเก็บเกี่ยวที่ยอดเยี่ยม ก่อนที่หลินเฟิงจะกลับมา พวกเจ้าไม่มีใครมีสมาธิกับการฝึกฝนเลย ตอนนี้เขากลับมาแล้ว ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องเข้าสู่การกักตัวฝึกวิชา จงพยายามยกระดับการบ่มเพาะ และมุ่งเป้าไปที่การทะลวงสู่ขอบเขตยุทธสวรรค์ให้เร็วที่สุด
เข้าใจแล้ว ในเมื่อแม้แต่หลินเฟิงยังทะลวงขอบเขตได้ และพรสวรรค์ของข้าก็ด้อยกว่าเขาเพียงเล็กน้อย ข้าจะยอมล้าหลังเกินไปไม่ได้
สำหรับหลินเฟิง เจ้าเพิ่งจะบรรลุขอบเขตยุทธสวรรค์ จึงจำเป็นต้องทำรากฐานการบ่มเพาะของเจ้าให้มั่นคง จงไปทำความคุ้นเคยว่าขอบเขตยุทธสวรรค์นั้นแตกต่างจากขอบเขตก่อนหน้ายังไง และทำความเข้าใจวิถีแห่งฟ้าดิน
เมื่อการบ่มเพาะของข้าคงที่แล้ว ข้าต้องเดินทางไปยังแคว้นจันทาเหมันและสันเขาวายุดำ ในตอนนี้ข้าบรรลุขอบเขตยุทธสวรรค์แล้ว ผู้หญิงวัยกลางคนที่น่าเกรงขามคนนั้นเคยสัญญาไว้ว่า ข้าจะสามารถไปรับเมิ่งฉิงกลับมาได้
ข้าได้จัดเตรียมสถานที่บ่มเพาะไว้ให้เจ้าที่ยอดเขาหิมะแล้ว ออกเดินทางเดี๋ยวนี้
ตกลง เจ้าหุบเขา
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะไม่มอบหมายหน้าที่ของยอดเขาเทียนเสวียนให้พวกเจ้าอีก ข้าขอสั่งภารกิจใหม่ให้พวกเจ้าทั้งเจ็ด จงคุ้มกันนายน้อยอยู่ข้างกายเขา จนกว่าจะถึงวันที่เขาก้าวข้ามพวกเจ้าทุกคน
พวกเราเข้าใจแล้ว
พวกเจ้าอยู่ที่ยอดเขาเทียนเสวียนมาตั้งแต่สมัยอาจารย์ของข้า การติดตามตาแก่อย่างข้าไม่ได้ให้อะไรเจ้ามากนัก ตั้งแต่นี้ไปจงรับใช้นายน้อย เขาจะมอบโอกาสใหม่ๆให้แก่พวกเจ้า
ขอรับ อินทรีหิมะทั้งเจ็ดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่ละตัวเข้าประจำตำแหน่งตามทิศหลักทั้งเจ็ด
ด้วยการปกป้องยอดเขาหิมะแห่งนี้ หลินเฟิงจะสามารถรวบรวมพลังบำเพ็ญตบะของเขาได้อย่างสงบ อยู่เทียนจีนั้นมีพรสวรรค์และสติปัญญาเป็นเลิศ อีกทั้งในใจยังไร้ซึ่งความชั่วร้าย เมื่อถึงเวลาเขาควรเหมาะสมที่จะสืบทอดตำแหน่งต่อจากเจ้า และรักษาความรุ่งเรืองของยอดเขาเทียนจีต่อไป ข้าก็เคยคิดเช่นนั้น เดิมทีข้าเชื่อว่าจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์จะถูกฝากไว้ในมือของเทียนจี แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีตัวแปรอื่นปรากฏขึ้นมาอีกแล้ว เจ้าช่างใจกล้านักที่มอบศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งยอดเขาเทียนเสวียนให้เขาไปง่ายๆแบบนั้น ข้าต้องยอมรับเลยว่าข้านับถือในความใจกว้างของเจ้าจริงๆ การปล่อยวางคือการได้รับ สำหรับคนแก่อย่างข้า ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งยอดเขาเทียนเสวียนไม่สามารถแสดงอานุภาพที่อัศจรรย์ของมันได้อีกแล้ว การส่งมอบมันให้กับหลินเฟิงในตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เมื่อหลินเฟิงแข็งแกร่งขึ้น ชายแก่คนนี้จะได้พักผ่อนเสียที และหลุดพ้นจากการสืบทอดสายเลือดแห่งเทียนเสวียน เลิกแสดงละครต่อหน้าข้าได้แล้ว หากจะมีใครในจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ที่คู่ควรเป็นคู่ปรับของข้า ก็คงเป็นเจ้าไม่ผิดแน่ การประยุกต์ใช้ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งยอดเขาเทียนเสวียนนั้นไร้ขีดจำกัด ลึกลับยิ่งกว่าของวิเศษศักดิ์สิทธิ์ของอีหกยอดเขาหิมะเสียอีก การบ่มเพาะของเจ้าไม่ได้ก้าวหน้าขึ้นมาเลยสักนิดในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เลยงั้นหรือ เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อเรื่องนั้นอย่างนั้นหรอ ถึงเวลาที่เจ้าควรจะบอกชายแก่คนนี้ได้แล้วว่า การบ่มเพาะที่แท้จริงของเจ้าตอนนี้คือขั้นไหนกันแน่ มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว จากนี้ไป ข้าเพียงแค่ปรารถนาจะเฝ้าดูเหล่ารุ่นเยาว์เติบโต และขึ้นมากุมบังเหียนของจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ เส้นทางพวกเรามีขีดจำกัด ข้าเกรงว่าการไขว่คว้าไปให้ถึงขอบเขตอันที่เป็นที่ปรารถนานั้น จะอยู่เหนือความสามารถของพวกเราเสียแล้ว ข้าล่วงรู้ว่าท่านยังไม่ยอมแพ้ ข้าปรารถนาเฉกเช่นที่ท่านอาจารย์เคยทำ นั่นคือการตามหาผู้สืบทอดที่คู่ควรจะมารับช่วงต่อสายเลือดของท่าน เมื่อนั้นท่านจะสามารถสลัดพันธนาการทั้งปวงทิ้งไป และทุ่มเทครั้งสุดท้ายเพื่อไล่ตามขอบเขตในขั้นที่พวกเราทั้งคู่ต่างเฝ้าฝันมาแสนนาน นี่คือสิ่งที่ท่านกำลังคิดอยู่ใช่หรือไม่ ท่านอาจารย์ของพวกเราช่างใจดำนัก จากไปโดยไม่เอ่ยคำลา ตัดขาดความสัมพันธ์ทั้งหมด และไม่เคยติดต่อพวกเรากลับมาอีกเลย พวกเราไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง หรือเขาสามารถไปถึงขอบเขตที่เฝ้าถวิลหานั้นได้แล้วหรือยัง หากพวกเราไม่ตัดขาดจากสิ่งที่ยึดเหนี่ยวไว้ทั้งหมด หากหัวใจพวกเรายังคงถูกผูกมัดด้วยทางโลก แล้วเราจะก้าวไปสู่เส้นทางแห่งการรู้แจ้งได้ยังไง เมื่อคนรุ่นใหม่เติบโตขึ้น พวกเราเองก็จะสามารถปล่อยวางทุกอย่างได้เสียที ใช่ มันคือเรื่องจริง แต่ก่อนที่พวกเราจะปล่อยวางทุกอย่าง พวกเราไม่ควรจะชำระล้างอาณาจักรทะเลสาบสวรรค์ให้สะอาดหมดจดก่อนหรอ?
ไม่ใช่ว่าการทิ้งความท้าทายบางอย่างไว้ให้คนรุ่นหลังมันจะดีกว่าหรอ ให้โอกาสพวกเขาบ้าง หากพวกเขายังดึงดันที่จะเดินในเส้นทางของตัวเอง ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนรุ่นใหม่ในการแก้ไขเถิด นั่นจะกลายเป็นความสำเร็จและเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการเติบโตของพวกเขาเอง
สองสัปดาห์ต่อมา สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าในตอนนี้สามารถปรากฏออกมาในรูปลักษณ์ของระฆังโบราณ พุ่งออกมาจากห้วงความคิด ทั้งเจิดจ้าและงดงาม เปี่ยมไปด้วยพลังอันลี้ลับ หากใครมาเห็นว่าตัวข้าผู้ซึ่งจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตยุทธสวรรค์ได้ไม่นาน กลับสามารถควบแน่นสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นรูประฆังโบราณได้แล้วก็ พวกเขาคงจะต้องตกตะลึงจนพูดไม่ออกเป็นแน่ ในทะเลแห่งความรู้แจ้ง ข้าได้สัมผัสถึงมันอย่างลึกซึ้งในวันที่ข้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตยุทธสวรรค์ ในระหว่างที่ข้ากำลังทะลวงขอบเขตอยู่นั้น จื่อหยุนฉิงได้ลอบโจมตีข้า แต่เพียงแค่ข้าซัดฝ่ามือออกไปแบบไม่ตั้งใจ กลับปลดปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวออกมา แต่หลังจากทะลวงเข้าสู่ขอบเขตยุทธสวรรค์ได้สำเร็จ ข้ากลับไม่สามารถสัมผัสถึงความรู้สึกอันอัศจรรย์นั้นได้อีกเลย ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งยอดเขาเทียนเสวียน และวิญญาณยุทธคัมภีร์สวรรค์ ข้าสามารถรับรู้ได้ถึงทุกสรรพสิ่ง ความอัศจรรย์ของมิติ จังหวะชีพจรของผืนป่า และการหมุนเวียนของชีวิต ทุกอย่างช่างแจ่มชัดและเป็นธรรมชาติเหลือเกิน เป็นความรู้สึกที่วิเศษที่สุด ในตอนนั้น ข้าจมดิ่งอยู่กับสภาวะอันอัศจรรย์นั้นอย่างสมบูรณ์ ฝ่ามือที่ข้าซัดออกไปไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นพลังของตัวเอง แต่เป็นพลังที่ปลดปล่อยผ่านจังหวะธรรมชาติของพื้นดินและห้วงมิติ เคลื่อนไหวไปตามเจตจำนงของหัวใจ ฟังให้ดี จงสัมผัสถึงจังหวะของสวรรค์ โลก และธรรมชาติอย่างระมัดระวัง น่ากลัวเหลือเกิน ศิลาศักดิ์สิทธิ์ของยอดเขาเทียนเสวียนนั้นมหัศจรรย์อย่างแท้จริง มันมีพลังอันน่าอัศจรรย์และทรงพลัง ทำให้ข้าสามารถสื่อสารกับทั่วทั้งสวรรค์และโลกได้ ข้าเชื่อว่าข้ายังไม่ได้ค้นพบประโยชน์อันน่าอัศจรรย์ทั้งหมดของศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งยอดเขาเทียนเสวียนชิ้นนี้ มันคือสมบัติมรดกศักดิ์สิทธิ์ของสายเลือดเทียนเสวียน ข้าแน่ใจว่ามันจะส่องประกายอย่างเจิดจรัสผ่านพลังของ วิญญาณยุทธคัมภีร์สวรรค์ ถ้าศิลาศักดิ์สิทธิ์ของยอดเขาเทียนเสวียนทำได้ขนาดนี้ แล้วสมบัติชิ้นอื่นล่ะ ถ้าอย่างนั้น หากวิญญาณยุทธของข้าสามารถสะท้อนพลังอันน่าอัศจรรย์ของศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งยอดเขาเทียนเสวียนได้ เช่นนั้นมันจะสามารถทำแบบเดียวกันกับแผ่นศิลาสะกดปีศาจได้หรือไม่ ให้ทั้งสองเชื่อมต่อกัน เชื่อมต่อ แสงจางๆเริ่มส่องสว่างออกมา มันได้ผลจริงๆด้วย ภายในพื้นที่อันว่างเปล่าของวิญญาณยุทธของข้า อักขระผนึกปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ทุกเส้นสายถูกวาดออกมาอย่างเฉียบคมและเด่นชัด ตอนนี้ข้าสามารถสังเกตและทำความเข้าใจมันได้แล้ว และยังสามารถใช้พลังนี้ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาแผ่นศิลาสะกดมารอีกต่อไป เป็นไปตามคาด พลังลึกลับของแผ่นศิลาสะกดมารปรากฏขึ้นภายในวิญญาณยุทธคัมภีร์สวรรค์ ทำให้ข้าสามารถทำความเข้าใจและนำพลังนั้นมาใช้เป็นของตัวเองได้วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ